มาดูกันต่อที่อินโดนีเซียนะคะประเทศในเอเชียค่ะมีรายงานว่าจะเป็นประเทศแรกๆเลยหรือไม่ในเอเชียที่จะเดินทางไปพบกับทั้งผู้นำของยูเครนแล้วก็รัสเซียค่ะเพราะว่าตามรายงานนะคะประธานาธิบดีของอินโดนีเซียจะมีกำหนดการเยือนเยอรมนีระหว่างวันที่ 26-27 มิถุนายนที่จะถึงนี้แหละค่ะจะไปเข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำ7แห่งหรือว่า G7 ในฐานะที่เป็นแขกรับเชิญพิเศษนะคะเนื่องจากว่าอินโดนีเซียทำหน้าที่เป็นประธานกลุ่มประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่ G20 ประจำปีนี้ด้วยค่ะหลังจากนั้นค่ะประธานาธิบดีของอินโดนีเซียจะเดินทางไปต่อที่กรุงเคียฟนะคะที่กรุงมอสโกเพื่อจะไปหารือแบบตัวต่อตัวอย่างเป็นทางการกับทั้งวลาดิเมียร์ปูตินนะคะเซเลนสกี้ค่ะผู้นำยูเครนนะคะโดยการหารือทั้งผู้นำรัสเซียนะคะถือว่าเป็นผู้นำเอเชียคนแรกๆเลยที่ไปเยือน2ประเทศนี้นับตั้งแต่2ประเทศนี้เกิดสงครามค่ะแต่ว่ายังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการนะคะว่าจะมีกำหนดการพบเมื่อไหร่ค่ะเป็นแค่รายงานข่าวที่เป็นกระแสข่าวระบุมาว่าผู้นำอินโดนีเซียเนี่ยจะพบหารือกันอย่างจะหารือกับผู้นำรัสเซียประมาณวันที่ 30 มิถุนายนนี้น่าจะไปเกี่ยวข้องกับสงครามในยูเครนด้วยเพราะว่าส่งผลกระทบอย่างหนักต่อห่วงโซ่อุปทานของโลกโดยเฉพาะที่มันเกี่ยวข้องกับทั้งเรื่องของอาหารเรื่องของการเกษตรค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะ หลายฝ่ายวิเคราะห์ค่ะว่าน่าจะเป็นไปตามแรงกดดันอย่างหนักจากที่สหรัฐนะคะอินโดนีเซียก็เลยเชิญเซเลนสกี้ค่ะเป็นหนึ่งในแขกพิเศษเข้าร่วมประชุมสุดยอดผู้นำ G20 ที่เกาะบาหลีในวันที่ 15-16 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะรัฐบาลของกาตาร์เนี่ยออกมายืนยันความเป็นกลางว่าปูตินจะเข้าร่วมประชุมครั้งนี้ด้วยตัวเองในฐานะที่เป็นหนึ่งในสมาชิก G20 ก็ต้องติดตามเหมือนกันค่ะ
ครับคือทางด้านโจโกวิโดโดเนี่ยนะอย่างที่บอกก็ไปเชิญปูตินเนี่ยมาร่วมกลุ่ม
ค่ะ
G20 หรือว่า G20 ทางด้านชาติสมาชิกของสหภาพยุโรปโดยเฉพาะกลุ่ม G7 เนี่ยไม่ค่อยพอใจนักอยากจะให้ อินโดนีเซียเนี่ยไม่เชิญปูตินแต่แล้วปูตินก็ตอบรับแล้วด้วยแล้วก็อินโดนีเซียเนี่ยก็คลายความกดดันด้วยการไปเชิญเนี่ยครับทางด้านเซเลนกี้เนี่ยมาร่วมประชุมด้วยแม้ว่าเซเลนกี้นั้นไม่ได้เป็นอยู่ในกลุ่ม G20 ก็ตามเนี่ยนะครับแล้วก็นี่แหละไปประชุม G7 เสร็จเนี่ย โจโกวิโดโดนั้นจะเดินทางไปเคียฟไปคุยกับเซเลนกี้เสร็จแล้วก็จะเดินทางไปที่มอสโกไปคุยกับทางด้านปูตินแต่ว่าโจโกวิโดโดนั้นเนี่ยมีจุดยืนชัดเจนนะคือก่อนหน้านี้เนี่ยเซเลนกี้เนี่ยได้มีการขออาวุธจากอินโดนีเซียนะ
ค่ะ
แล้วก็โจโกวิโดโดบอกเราไม่ให้อาวุธเพราะเราไม่ต้องการเรื่องของความรุนแรงแต่เราจะช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมก็คือช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากนะช่วยแต่เรื่องอาวุธไม่ให้นะครับ